สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คุยเรื่องชีวิตกับโค้ชเจมส์นะ วันนี้เจมส์จะมาแชร์เรื่องการฟังตัวเองนะครับ เพราะเจมส์รู้สึกว่ามันเป็นทรัพยากรที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีในตัวเราเองนะครับ และน้อยมากที่คน จะเอาออกมาใช้นะครับ เพราะเจมส์รู้สึกว่า คนส่วนมากเนี่ยหรือเราส่วนมากเนี่ยจะชินกับการ วิเคราะห์เอาความคิดตัวเองใช้วิเคราะห์วิจารณ์สถานการณ์เพื่อตัดสินใจหรือฟังคนอื่นหรือเหมือนเอาข้อมูลจากภายนอกตัวเราก็ก็ไม่ผิด แล้วมันก็ดีสำหรับบางอย่าง แต่มันก็ไม่ดีสำหรับทุกอย่าง ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้เรียนรู้วิธี เปิดใช้ทรัพยากรเนี้ยคือการฟังตัวเองแบบเชิงลึกเนี่ยจะช่วยให้เราสร้างสรรค์มากขึ้น ตัดสินใจได้ดีมากขึ้น ตัดสินใจให้ดีขึ้น มีไอเดียได้มากขึ้น ที่เอานำไปใช้ในธุรกิจตัวเองมากขึ้น ใช้เป็น เข็มทิศ ในสำหรับชีวิตตัวเองก็ได้นะครับ ก็เลยจะมาแชร์สำหรับเจมเองเนี่ย ตอนแรกเรามาคุยกันว่าการฟังตัวเองอ่ะจริงๆแล้วการฟังตัวเองมันคืออะไรสำหรับเจมเนี่ยมันคือการฟัง เสียงเชิงลึกที่อยู่ในหัวใจตัวเอง บางคนก็เรียกว่า intuition หรือเจมเองจะเรียกว่า wisdom ในใจ บางคนก็ ภาษาไทยเนาะก็จะเรียกว่าปัญญา มันจะเป็นความรู้เชิงลึกที่อยู่ในใจ ความรู้ที่มันเหนือความคิดเราหรือพลัง วิเคราะห์วิจารณ์ของเรา ถามแบบเคยคนดู เคยผู้ชมนะเคยเคยสัมผัสไหมว่ามันเคยมีเหมือนเราอาบน้ำเรารดน้ำต้นไม้เราขับรถแล้วเหมือนมีไอเดียเข้ามาในหัวเราอะ ที่มันเราไม่น่าจะคิดเองออกได้อะแต่มันปรากฏว่าไอเดียนั้นอะมันคือมันมัน perfect สำหรับเราในในเพื่อเอาชนะเป้าหมายหรือแบบเดิน step ต่อไปอะนั่นแหละคือสิ่งที่เจมส์กำลังชี้ชี้แจงนะก็คือ จุดนั้นอ่ะ มันทรงพลังมากแล้วเราสามารถ เอาออกมาใช้ได้มากขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เลย ถ้าเรารู้เนี่ยว่าในใจเราหรือใน wisdom เราเนี่ยมันมีความรู้มหาศาลที่เราสามารถเชื่อมโยงได้เหมือนต่อ Wi-Fi ตอนเจมทำงานกับลูกค้าเจมชอบเรียกว่าเฮ้ยคุณลองต่อ Wi-Fi คุณสิ แล้วเขาก็ต่อ Wi-Fi ยังไงทำยังไง ก็เลยแชร์ว่าเคล็ดลับอ่ะมันอยู่ในการฟังตัวเอง แต่มันมีวิธีฟัง พิเศษแต่เจมจะทำอีกคลิปหนึ่งที่ อี พี หนึ่งที่เกี่ยวกับการฟังคนอื่นแต่เนี้ยเกี่ยวกับฟังกับเราก่อนเนาะ คือ ส่วนมากอะตอนเราฟังตัวเองอะเราจะฟังเหมือนเวลหนึ่งที่แบบเราจะฟังพวก ความไม่แน่นอน ความกดดัน ความกลัวที่แบบวนอยู่ในหัวความคิดพวกนี้เราสามารถจะชินกับกับการฟังเรื่องนั้นอะแล้วมันจะทำให้เรากดดันเครียดหรือเศร้า ที่เจมจะชี้ให้ดูว่ามัน มันเหมือนแบบคลื่นหนึ่งอ่ะอันนั้นนั้นคือคลื่นหนึ่งที่มันกำลังผ่านหน้าจอเราคือความกลัวความเครียดความกดดันอ่ะแต่เราสามารถปรับจูนหูเราหรือแบบการฟังเราให้จูนให้ลึกกว่านั้นอ่ะให้จูนเข้า ปัญญาของเราหรือ wisdom ของเรา แล้ววิธีเรารู้ว่าเราได้จูนเข้าตรงนั้นแล้วคือ มันจะรู้สึกนิ่งมันจะรู้สึกอ่า มันจะเป็นความรู้สึกแบบเงียบๆนิ่งๆเนี่ย นั่นแหละคือปัญญาของเรานั่นแหละคือ wisdom ของเราแบบเชิงลึกเลย แล้วพอเราจูนเข้าความรู้สึกนั้นได้ในตัวเองนะเหมือนเรามันมันจะรู้สึกเหมือนแบบ มันจะรู้สึกเหมือน มีความนิ่งในใจอะแล้วเราเรียนรู้วิธีฟังความนิ่งในใจนั้น ให้ให้มากที่สุดแล้วพอเราชินกับเหมือนฟังจุดนั้นอะ มันจะเปิดทรัพยากร inner wisdom ให้เรา มันเต็มที่เลยแต่เราต้องชินก่อนนะเราต้องเรียนรู้วิธีเฮ้ยโอเคความมุ่งมั่นในหัวความกังวลโอเคโอเคผัดไปก่อน swipe left ไปก่อน แล้วเหมือนสงบในใจตัวเองอะแล้วพอ เราจับ feeling นั้นได้แล้วเราอยู่กับ feeling นั้นน่ะ มันจะเริ่มมีข้อมูลออกมามันจะเริ่มมีความรู้ออกมาที่ เราอาจจะคิดค้นด้วยตัวเองไม่ได้ แล้วคนที่เคยสัมผัสเคยมันจะเป็นความเหมือนสิ่งที่เรารู้ในใจเหมือนเรารู้ว่าเรารู้เหมือนแบบเรารู้ชื่อตัวเองอะแบบเราไม่เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราต้องไปทางนี้เราต้องตัดสินใจนี้แต่เรารู้ว่าเราต้องทำ แล้ว มันถ้าคนยังไม่คุ้นเคยมันมันมันเป็นเหมือนแบบ มันจะแปลกนิดนึงอะเฮ้ยคุณไว้ใจได้เหรอแบบ มันเป็นพลังที่แบบเชิงลึกที่อยู่ในทุกคนของเราแล้วจะแชร์ว่าคุณสามารถไว้ใจมันได้จริงที่จริงอะคุณ ไว้ใจมันตลอดเวลาแต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเช่นนักกีฬาจะรู้เหมือนแบบตอนเขาอยู่ในโฟลว์แล้วเหมือนเขาไม่ค่อยวิเคราะห์สถานการณ์แล้วแต่เหมือนเขาแบบใช้ความรู้สึกร่างกายความรู้สึกเหมือนจิตใจเพื่อแบบ อาจจะต่อสู้ในเทควันโดหรือมวยฟันดาบ หรือแบบ จริงๆนะเหมือนตอนเราขับรถก็ได้รู้สึกตอนเราขับรถถ้าเราชินกับการขับรถอะแล้วเหมือนเคยขับรถป่ะเหมือนขับรถแล้วเหมือนเราไม่ต้องคิด ในการ ทุกจังหวะในในตอนเราขับรถแต่เหมือนเราแค่ in flow กับการขับรถอะมันคือ feeling แบบนั้นอะแต่พอเรากลับมาฟังตัวเองอะมันจะเป็นทรัพยากรอันที่ยิ่งใหญ่ เลย อาจจะแชร์ก็ได้ว่าในธุรกิจก็ได้ เลย หลายครั้งที่เจมทำงานลูกค้าแล้วเหมือนเขาตันในความคิดเขาคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไง และเจมรู้ว่าเขากำลังติดในความคิดเขาอยู่และเจมรู้ว่าในเวลาเดียวกันเขามีทรัพยากรในใจเขาที่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ หน้าที่เจมก็คือแชร์ให้เขากลับมาฟังตัวเองและเชื่อว่า มัน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนอะ พอเขากลับมานิ่งตัวเองเขามีไอเดียประมาณสิบไอเดียแบบมีลูกค้าคนนึงเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแต่พอคุยไปคุยมาแล้วชี้ให้เขาฟังตัวเองอะกระดาษ เอ สี่ ประมาณสองหน้าว่าไอเดียเขาจะ ทำอะไรได้บ้างเขาจะติดต่อใครได้บ้างเขาจะเขาจะ grow ยังไงได้บ้างเขาจะ scale อะไรบ้างคือมันพอเขาเปิดกล่องนั้นอะทรัพยากรมันล้นออกมาเลยแล้วจะบอกว่า แม้ว่าคุณเจออุปสรรคอะไรแม้ว่ามันจะหนักขนาดไหนมันจะเครียดขนาดไหนทรัพยากรเนี้ยไม่ทิ้งคุณแน่นอน แล้วบางทีเจมอะ บางทีตอนเจมแบบคิดเยอะกังวลเฮ้ยชีวิตนี้จะเอาไงจะทำแบบงานจะยังไงจะโตยังไงเจมรู้ว่าเหมือนเหมือนเราจับตัวเองว่าเรากำลังคิดเยอะอยู่แล้วเราสามารถกลับมามีสติก่อนกลับมาฟังตัวเองใหม่ ไม่ได้ฟังแบบความเครียดความกดดันหรือแบบความกังวลนะแต่กลับมาฟัง ความนิ่งในใจเพราะเจมรู้ว่าในความนิ่งในใจนั้นน่ะทรัพยากรมันอยู่ตรงนั้นเพชรมันอยู่ตรงนั้นทองมันอยู่ในนั้นที่อยู่กับเรา ตลอดเวลา เชื่อเดี๋ยวถ้าคุณกลับไปดูโอลิมปิก คุณจะสัมผัสได้ว่านักกีฬาคนไหนที่นิ่งกว่ากันคนนั้นน่ะ จะสามารถจะชนะเพราะเขากำลัง ออกเหมือนเขากำลัง เขากำลังใช้พลังงานไม่ได้ใช้พลังงานหัวแต่เขาใช้พลังงานเหมือนปัญญาและปัญญานั้นนะมันทรงพลัง มาก แล้วเรามาดูอยากจะมาแชร์ว่า ว่า เราเหมือนเราขีดขวางยังไงเราเราจำกัดตัวเองยังไงในในการที่แบบไม่ฟัง หัวใจตัวเองเจมรู้สึกว่าการไม่ให้เวลาตัวเองเหมือนเรารู้สึกเราต้องช่วยคนอื่นตลอดมันต้องโฟกัสคนอื่นตลอดแล้วเราไม่ได้แบ่งเวลามาโฟกัสตัวเองกลับมาฟังตัวเองจริงๆบางทีเจมอ่ะจะแบ่งเวลาให้ตัวเองอ่ะตอนเย็นไปเดินเล่น เอาแบบเงียบๆเลยแล้วฟังเพลงแค่แบบเดินเพื่อแบบ ผ่อนคลายสมองตัวเองบางคนก็ไปวิ่งบางคนก็ขับรถอะไรก็ได้แต่ intention คือ ให้กลับมานิ่งกับตัวเองเพราะเจมรู้ว่า ตอนเรานิ่งกับตัวเองอะ เข็มทิศมันจะเริ่มทำงานแล้วทรัพยากรนั้นมันจะเปิดแล้วเราจะรู้ว่าต้องทำอะไรต่อโดยธรรมชาติของมันเอง อีกวิธีหนึ่งที่เราแบบจำกัดตัวเองในเรื่องนี้คือ อ่า เราเราชินกับการพยายามพิชิตกับความกังวลหรือความเครียดความกดดันในหัวเราแล้วบางทีถ้าเราเข้าใจจริงๆอ่ะสิ่งที่เราพยายามพิชิตจริงๆอ่ะมันคือแค่ความคิดอ่ะแล้วเหมือนทั้งแรงพลังงานเรามันเข้าไป พยายามพิชิตในในสิ่งที่มันไม่ได้มีจริงอ่ะมันเป็นแค่ความคิดอ่ะ แล้วถ้าเรารู้ว่า ความคิดของมันเองมันทำอะไรเราไม่ได้ แล้วเราสามารถวางตรงนั้นไว้ก่อนเพื่อ กลับมาโฟกัสมาตัวเรากลับมาโฟกัสปัญญาของเราแล้วกลับมาใช้ ทรัพยากรนั้นนะ ในชีวิตเรามากขึ้น เจมเจมเจมนึกถึงตอนเรียนจบที่อเมริกา สองพันแปด มั้งแล้วเจมตัดสินใจว่าจะอยู่อเมริกาต่อแล้วกลับในไทยและเชื่อว่าเหมือนความรู้ในใจเรามันชัดเจนมากว่าเจมกลับไทย เจมก็แล้วมันเสียงดังพอที่เราจะเชื่อมันแบบเฮ้ยไม่ต้องคิดเยอะก็กลับไทยแล้ว เหมือนรู้สึกว่าเราก็ follow เข็มทิศนั้นมาตลอดแล้วรู้สึกว่าชีวิตมัน แทนที่เราพยายามควบคุมชีวิตตลอดอะตอนเรา follow เข็มทิศนั้นอะปรากฏว่าชีวิตมันอัศจรรย์มากกว่าที่เราสามารถวางแผนเองได้และคิดเองได้ จริงๆ อืม พอกลับมาคิดแบบนี้รู้สึกรู้สึกประทับใจเนาะว่า ตอนพลังงาน something ที่แบบออกแบบร่างกายนี้มาเหมือนเขาเอา จี พี เอส ส่งมาให้เราด้วยเอาทรัพยากรเนี่ยวางไว้ในตัวเราด้วยเพื่อที่เราจะไม่ไม่หลงทางเพื่อที่เราจะมีทรัพยากรคอยช่วยเราเสมอแต่เราแค่ต้องเรียนรู้วิธีฟังมัน นะครับ เลย so วันนี้ก็ wrap up แค่นี้ก่อนนะถ้า recap คือ การฟังตัวเองคือการฟังความรู้สึกในตัวเองที่มันนิ่งแล้วมันเงียบแล้วมัน มันรู้สึก มันจะมีความชัดเจนของมันอ่ะมันจะแบบเราไม่ต้องแบบเออใช่นี่เปล่ามันจะมีความชัดเจนของมัน วิธีการฟังตัวเอง เหมือนแบบการฟังตัวเองเหมือนเราฟังเพลงอ่ะเหมือนเราฟังสายฝนอ่ะเหมือนเราไม่คิดเยอะแล้วเราไม่คิดอ่าเราไม่พยายามวิเคราะห์วิจารณ์อ่ะมันมันเราแค่รู้อ่ะแต่เราแค่ต้องแบบจูนเข้าความรู้ในใจของเรา แล้วมีคนเคยถามว่าแล้วถ้าเราไม่ใช่ถ้าฉันไม่ได้คำตอบเดี๋ยวนี้เลยทำยังไงก็แค่แปลว่าคำตอบอ่ะมันยังไม่พร้อมส่งมาเหมือนเขากำลังพิมพ์ปัญญากำลังพิมพ์เมลให้คุณอยู่คุณต้องรอแป๊บหนึ่ง นั่นเจมเคยเจอเคยเจอแล้วทำไมไม่มีคำตอบคือแบบต้องรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวคำตอบมันมามันมาแน่นอน นะครับและเจมก็หวังว่า อี พี นี้เป็นประโยชน์กับคุณฝากติดตามกดไลค์แชร์ subscribe แล้วอ่ามันจะมี อี พี ออกมาในการฟังคนอื่นนะครับขอบพระคุณมากที่ฟังและถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Let's go.